ใครยังไม่ได้แนวทาง ยังไม่ได้เห็นเลขเจนุกเลยว่างวดนี้เจนุกให้อะไร อุ้ยร้อยหกสิบแปดแชร์เหรอ ทุกคนค่ะ คนดู สองพันสองร้อย คน คนแชร์ หนึ่งร้อยหกสิบ แชร์ เสียใจนะ จริงๆ มันหมดกำลังใจ เจนุกไม่เคยขออะไรทุกคนเลยนะ จริงๆ จริงๆ แบบขอแชร์เนี่ย แชร์หนึ่งแชร์เนี่ย อ่ะหนึ่งแชร์ก็ได้ไม่ต้องแชร์เยอะหรอก มา ใครแชร์แล้ว พิมพ์ว่ารวยๆ นะคะ ขอหัวใจอะไรว้าวรัวๆค่ะ วันนี้ทุกคน สายด่วนสามตัวนะคะ ใครสะดวกตามต่อตามนะคะ ไม่ตามต่อไม่เป็นไรเลย เพราะเจรู้ว่าเอ้ย มันเข้า มันไม่เข้า มันไม่ มันไม่ได้เข้าเลย มัน มัน มันเข้ายาก ทุกคนเลขสามตัว มันไม่ได้แบบง่ายๆนะ มันยากมากนะทุกคน ขนาดทุกคนแบบซื้อเลขสองตัวทุกคนยังเข้ายากเลย และนี่เลขสามตัว ทุกคนมัน มันยากจริงๆนะคะ มันอยู่ที่ดวง ถ้าวันนี้ดวงเราดี ดวงเราหนุนนำกัน มันมาแน่ เราดีอ่ะ ดวงเราดี ดวงเราหนุนนำกันอ่ะ มันมาแน่นอนทุกคนจ๋า เจไม่รู้หรอกว่าสายด่วนมาไม่มา แต่แบบว่าเจไม่หยุดตามใครก็คือแล้วแต่นะคะ เพราะว่าเลขสามตัวมันมีโอกาสเข้าได้หรือไม่เข้ามันไม่รู้ ไม่มีใครรู้ว่าวันนี้ วันนี้เราอาจจะปังก็ได้ มันไม่มีใครรู้นะคะ มันสุดแล้วแต่อยู่ที่ดวง ดวงค่ะ สะดวกตามเห็นเลขสายด่วนเจนุกแล้วอยากตามตาม ไม่สะดวกตามไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะ เออ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลข ดูไว้เป็นแนวทางตัวเลขพอนะคะ เจก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไว้หมดแล้วนะคะ มันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะคะ พอลอตเตอรี่แบบโอ้โหคนซื้อกันฉ่ำแบบ ในออนไลน์แบบเจ๊ search เลขแบบโอ้โห หมดเออาหมดหมดหมดนะคะ วันนี้ต้องรวยค่ะมาก ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า ขอบคุณที่กดแชร์นะคะ เออ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมากลุ่มยังเข้าทันนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้าตามคำสัญญา หนึ่งพัน แชร์แล้วก็ให้แคป อุ้ยทุกคน เก้าสิบ เจ๊ลืมว่ะ เจ๊ได้ให้ปะเก้าสิบไม่ได้ให้เนาะ เฮ้ยฉันไม่ได้ให้ เก้าสิบเนาะ ฉันกลัว เก้าสิบ มามาก เก้าสิบ ทุกคน ถ้าแบบ เออแต่เจ๊ซื้อไปแล้วลอตเตอรี่เห็นปะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แต่เจ๊อยากแบบอยากหาลอตเตอรี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาในในในหน้าปากซอย มันจะมีลอตเตอรี่แบบ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ฝากติดไปด้วย เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ฝากติดไปด้วย เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ฝากติดไปด้วย เพราะฉันให้เก้าไง ไอ้สองเด่นสองกับรูดสองกับรูดเก้า เพราะฉันให้สองศูนย์มาละ ฝากติด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ใส่ใบว่ะ จะลบ จริงๆอยากลบหกเก้าออก เพราะมันหาซื้อยาก เอามาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า กลุ่มฟรียังเข้าทันนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย เฮ้ยใบสายด่วนอยู่ไหนวะ ยังทันนะคะอ่ะทุกคนเผื่อใครยังไม่ได้นะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เดี๋ยวแอดมินกำลังไล่อ่านนะจ๊ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝากติดไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อ เพราะฉันว่าวันนี้น่าจะมีศูนย์กับมีมีมีเก้ามีศูนย์มีเก้ามีศูนย์เก้าสองอุ้ยสวยช่ำ อ่ะอันนี้ นี่ค่ะอันนี้ใบเขียวให้ทุกคนดูใบเขียวกัน ใบเขียวนะ อ่ะใบเขียว capture ค่ะเลขสองตัวเลขสามตัวใบเขียวก็จะเป็น เจ็ดสองหกสี่สองเก้า รัฐบาลไทยนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ซื้อแล้วเลิศเดี๋ยวเจ๊ไปซื้อบ้าง อ่ะอันนี้ capture ก่อน เก้าศูนย์อุ้ยลืมใส่เก้าศูนย์หนอ ต้องติดตามไทยจ้ะ อุ้ยนี่ห้าเก้าศูนย์อุ้ยสวยช่ำเนาะ อันนี้นะอ่าเผื่อใครยังไม่นี่ อันนี้เลขฝันแต่จริงอยากเปลี่ยนเราตัวระวังเป็นเก้าหกเป็นเก้าศูนย์น่ะ อยากเปลี่ยนจากเก้าหกเป็นเก้าศูนย์เนาะไม่ทันละ เพราะเก้าหกหาซื้อยากมากเลขดังมาก โอเคค่ะเก้าเอาตรงนะเดี๋ยวเจ๊จะบอกเลขเน้นให้ เจ๊เน้นนะ เก้าศูนย์เก้าสอง สองหกสองเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดสอง อ่าแล้วก็สายด่วนสามตัวจ้า นี่จ้า ตัวไหนแบบลอตเตอรี่ไม่มีแล้วหรืออะไรไม่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะทุกคน
สอบเลยนะพวกที่อยากสอบ
เก้าศูนย์เก้าสองสองหกสองเก้าเจ็ดสองเน้นเน้น อ๋อเจ็ดสองอ่ะอุ้ยทุกคนถ้าอั้นไม่ต้องซื้อ ซื้อยากอ่ะซื้อเก้าศูนย์ อ่าเดี๋ยวจ่อนานๆเลย จ่อนานๆเลยจ่อนานๆเลย ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้าใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้า ชอบเลยนะ หกห้าเก้า เจ็ดสองเก้ากับสองศูนย์เก้าเนี่ยชอบเนี่ย ใบเขียวตัวไหนอะเดี๋ยวให้ดู ชอบสองศูนย์เก้ามากเจ็ดสองเก้า สายด่วนต้องแตกสามตัวสิวันนี้ขอแบบ ขอแบบช่ำๆเลยนะสายด่วนนะ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆนะคะ โอเคนะ สายด่วนสวยมากสวยเหมือนเจนุกปะ ทุกคนฝากติดเก้าสิบด้วยนะฝากเก้าสิบด้วยเจ๊พูดในไลฟ์สดแล้วนะ ฝากเก้าสิบด้วยเพราะว่าเฮ้ยลืมเพิ่งมาดูใบเขียวเอา ใบเขียวแบบไม่มีเก้าสิบอะไรวะลืมใส่ เพิ่งมาเห็นอ่ะโอเคจ้ามา ขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีนะวันนี้รวยๆนะคะพี่ถูกประการใดเจ๊นุกขออภัยนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่ตัวเลขแม่แม่มีสตินะคะเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะขอให้แม่แม่โชคดีชอบเลขไหนแม่ซื้อเลยนะคะก็คือว่า ลอตเตอรี่อะไรจัดเลยค่ะเจนุฟาดมาเรียบหมดแล้วลอตเตอรี่ดู ฟาดเรียบลอตเตอรี่นะคะคือซื้อช่ำ ซื้อช่ำมากลอตเตอรี่เห็นปะ ซื้อช่ำ ก็ซื้อเลขที่ตัวเองให้นั่นแหละ เลขให้เลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะคะถ้าหลุดก็คือหลุดก็โดนกินนะคะก็ไม่ถูกลอตเตอรี่ที่ซื้อมาก็ไม่ถูกแค่นั้นเอง ขอให้แม่ๆทุกคนโชคดีเฮงๆนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเจอแต่สิ่งที่ดีของทุกๆคนเป็นวันปีเป็นปีนี้มันเป็นปีใหม่เนาะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดขอให้แม่ๆแบบ ใครที่แบบปีที่แล้วเหนื่อยๆสาหัสแบบขอให้ปีนี้แบบเฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่จ๋าบ๊ายบายจ้า